เราจะมารีวิวโรงแรมคืนละ 350 บาทต่อคนที่โอซาก้ากันครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่โอซาก้านะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับก็หลายๆคนเนี่ยเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะต้องเก็บตังค์นิดนึงเพราะว่าแน่นอนค่าครองชีพเขาค่อนข้างแพงถูกไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าบางคนอาจจะอยากมาเที่ยวแต่อยากได้ถูกๆจริงแล้วตั๋วเครื่องบินเนี่ยมีโปรถูกเยอะมากนะแต่ทีนี้ผมจะมาแนะนำที่พักเนี่ยที่ราคาไม่แพงนะครับประมาณ 350 บาทต่อคนต่อคืนและมีอาหารเช้าให้ด้วยและที่สำคัญครับที่นี่อยู่ใจกลางตรงนัมบะเลยอ่ะคือแบบตรงที่เที่ยวของเราเลยว่าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยก็เป็นตรงแม่น้ำแล้วอะริมสระนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็เป็นย่านขายของแต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันค่อนข้างเช้านะพอมันเช้าเนี่ยทุกร้านมันก็เลยยังไม่เปิดผมแน่นอนที่นี่แล้วเมื่อคืนคืนหนึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ work สำหรับหลายๆคนผมจะมารีวิวให้ดูก่อนว่ามันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราไปดูโรงแรมกันไป โฮสเทลชื่อว่า enisia namba คือมองไปตรงเนี้ยทางนั้นก็จะเห็นไอ้ตรงที่เป็นปูเนี่ยร้านปูจะอยู่ ตรงริมเลยแล้วก็ 350 บาทต่อคนเราจะนอนรวมกับคนอื่นนะครับแต่ว่าผมมองรู้สึกว่าห้องมันค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวแค่ตอนนอนอ่ะแต่ที่เหลือใช้รวมกันหมดแต่ถามว่าปลอดภัยไหมผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะแต่เราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่มาพักเนี่ยเป็นชาติไหนบ้างมีประเทศอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างบน โอเคนี้เป็นห้องรวมตรงกลางนะครับ กระเป๋าฝากได้ห้องก็จะมีที่ให้นั่งทำงานนะครับมีปลั๊ก มี Wi-Fi ให้ใช้มีบาร์ให้สั่งส่วนอาหารเช้าที่เขามีให้จะเป็นพวกกาแฟ ต่างๆขนมปังแล้วก็มีครัวให้ทำกับข้าวฝั่งนี้จะเป็นห้องผู้หญิงโดยเฉพาะมันจะมีห้องรวมกับห้องผู้หญิงนะจะมีห้องอาบน้ำมีหอผู้หญิง ตอนเข้ามาถึงเนี่ยเขาจะมีของให้2อย่างการ์ดสำหรับเข้าโซนที่พักแล้วก็มีกุญแจครับกุญแจมี2ดอกมีตู้ล็อกเกอร์ข้างนอกแล้วก็มีตู้ที่ล็อกตรงเตียงตู้กดน้ำชั้น3อันนี้คือห้องรวมนะครับ ตู้นะ นี่ของผมเองเก็บไว้ ดูห้องน้ำ นี่คือลักษณะของเตียงนะครับผ้าขนหนูเช่าเอาในราคา100 เยน โอเคครับมันก็จะมีห้องนะครับอันอย่างห้องข้างเนี่ยเป็นห้อง8เตียงก็คือจะเล็กหน่อยอาจจะแพงกว่าแต่ถ้าเรานอนห้องใหญ่เนี่ยมันจะได้ราคาถูกก็คือ350 บาท โอเคครับราคานะฮะก็อย่างที่เห็นไปนะครับ350 บาทถ้ามาเรื่องให้คะแนนบ้างนะจากนอนมาคืนนึงนะครับทำเลผมให้เต็ม10เลยเพราะว่าถ้าใครชอบความสะดวกว่ามาแบบมีของกินเนี่ยตรงข้ามเป็นร้านเกมเดินตรงไปนะครับเป็นย่านนัมบะของกินเยอะมากคนเยอะมากเพราะนั้นแบบคุณนอนนี่คือแบบโคตรสะดวกอะ่ะนั่งรถไฟนะครับมาลงที่สถานีนัมบะปุ๊บเดินมาถึงเลยส่วนที่นอนเนี่ยให้กลางๆนะครับประมาณ 7-8 ไม่ได้อึดอัดนะครับนอนก็สบายอยู่นะฮะแต่ถ้าเทียบกับราคาคือว่าคุ้มมากอาหารเช้าเนี่ยให้ประมาณ7คือกินแค่ประทังชีวิตไม่ได้อิ่มอะไรมากแล้วก็ไม่ได้แบบดีมากแต่ว่ามีครัวให้นะครับทำอาหารได้เรื่องความสะอาดนี่ค่อนข้างสะอาดนะครับให้ประมาณ8โดยรวมๆเนี่ยบริการพนักงานก็ดีครับเพราะฉะนั้นถือว่าในราคาเนี้ย350 บาท400เนี่ยนอนคนเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มมากคือโคตรถูกแล้วก็ได้นอนอยู่ใจกลางโอซาก้าเนี่ยผมถือว่าแบบเอ้ยอันนี้ work แล้วเพราะนั้นใครมาโอซาก้าแต่อยากประหยัดหน่อยนะครับก็แนะนำนะครับมานอนได้ตรงอินิเซียอย่างที่บอกไปอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมรีวิวเองเนื่องจากผมพาทีมงานเนี่ยมา outing ซึ่งทีมงานผมอะ10 กว่าคนเราก็อยากประหยัดเงินอะเพื่อเอาเงินไปเที่ยวมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะนอนโรงแรมราคาถูกแต่อยู่ใจกลางเมืองก็คือง่ายๆมันอยู่ในตอกนี้ อยู่ในตอกนี้นะแล้วเดินตรงมา ก็เป็นดองกี้ ก็คือสรุปง่ายๆครับมันสะดวกมากก็โดยรวมๆนะครับผมให้ถ้าเทียบกับราคาคือให้9เลยเต็ม10ผมตัดออกคะแนนหนึ่งตรงที่ว่าห้องใหญ่ที่ผมนอนผมว่ามันเตียงมันเยอะไปหน่อยแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรอาจจะไม่มีแบบที่วางกระเป๋ามาเปิดล็อกถ้าใครมีกระเป๋าใบใหญ่อาจจะไม่ค่อยสะดวกมากครับแต่ว่าโดยรวมแล้วดีมากก็เจอกันใครสนใจนะครับก็ไป search เอานะครับชื่อนี้นะครับวันนี้จบการรีวิวแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ